海中的扁舟太薄，狂乱的沉荡颠簸，却不会动摇我。梦里的身影斑驳，耳边的温度如错觉，不会被遗落。我要瞬间的温存，化作起火的永恒。别忘去前路已进入黑幕，崎岖的吞噬关于你的线索，但每次的呼吸在告诉我，需要跟着你的脉搏。时间的河流带走我的疑惑，无形的丰满着羽翼的星空，褪去了庇护。我说现在还我。
สัประยุทธ์ทะลุฟ้าปณิธานแรงกล้าแห่งทวีปมัชฉิม ตอนที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เซียวเหยียนและเซียนยุทธเทียนหัวร่วมมือกระโจมตีทหารไล่ล่าของหุบเขาทานน้ำแข็งแต่พลังเยือกแข็งในร่างเซียวอีเซียนกลับมีอันตรายล่อแหลมหลังจากเค้นถามผู้อาวุโสหุบเขาทานน้ำแข็งถึงวิธีแก้พลังเยือกแข็งเซียวเหยียนเกิดปัญญาขึ้นโดยพลันใช้ไฟวิเศษคลี่คลายวิกฤตให้เซียวอีเซียน ในเวลาเดียวกันหุบเขาทานน้ำแข็งที่ยังไม่เลิกราต่อกายพิษมหาภัยส่งปรมาจารย์ยุทธขั้นสูงผู้อาวุโสเทียนเสริมมาจับตัวเซียวอีเซียนเพื่อกำจัดกายพิษมหาภัยของเซียวอีเซียนโดยไวพวกเซียวเหยียนตัดสินใจเสี่ยงอันตรายบุกรุกช่องเขาลั่วเสินเพื่อจับมังกรแมงป่องพิษสวรรค์ระดับเจ็ด
<laughs> ได้กลิ่นหอมบนตัวเจ้าแต่ไกลเลย เมื่อมาแล้วก็อยู่เป็นสตรีของข้าแต่โดยดี ให้กายพิษมหาภัยของเจ้า ให้กำเนิดชนรุ่นหลังที่มีสายเลือดบริสุทธิ์ที่สุดให้ข้าเถอะ
ข้ามาที่นี่ เพื่อจะมาทวงของสิ่งหนึ่งจากเจ้า
<laughs> ขอเพียงเจ้าเป็นสตรีของข้า ข้าก็ให้เจ้าได้ทุกอย่าง
มอบแก่นอสูรของเจ้าให้ข้าก่อนเถอะ
<laughs> หากเปลี่ยนเป็นคนอื่นกล้ามาพูดเช่นนี้ต่อหน้าข้าได้กลายเป็นศพไปนานแล้ว แต่ใครอยากให้ข้าลุ่มหลงเจ้าเช่นนี้เล่า ความผิดล่วงละเมิดนี้ ให้บุรุษข้างๆเจ้า ชดใช้ก็แล้วกัน เฮ้ย คนงาม การโจมตีแค่นี้ทำอะไรข้าไม่ได้ ทว่าเจ้าคนที่อยู่ข้างกายเจ้าข้าดูถูกเขาเกินไป
ยังให้เจ้าปวดหัวได้มากกว่านี้
ไม่เจ้ามังกรแมงป่องพิศวรรค์นี่ร้ายกาจไม่เบาจริงๆทว่าข้าจะต้อนรับเจ้าอย่างดี
ไม่ว่าวันนี้พวกเจ้าจะมาที่นี่ด้วยสาเหตุใด
อืม อืม
เมื่อมาแล้วก็อยู่ที่นี่ทั้งหมดเถอะ ยา
อืม อืม
ขอเพียงมาเขตแดนนี้ ความเป็นตายของพวกเจ้าก็ขึ้นอยู่กับข้าแล้ว
เจ้าหมอนี่ยังมีไพ่ตายอีก
ระวัง นี่เป็นพิษสัตว์อสูรของช่องเขาลั่วเซิน
อ้าว ยังรออะไรอีกเล่ามาสู้ด้วยกันเถอะไป อุ๊บเอ้ย เอาดิเอาดิกลัวที่ไหนแล้ว
ผู้ที่รุกรานดินแดนแมงป่องสวรรค์ตาย
ที่รุกรานดินแดนแมงป่องสวรรค์ ตาย
เซียวอีเซียนระวังด้วย
แค่ร่างวิญญาณ ยังกล้ามาพูดโอ้อวดต่อเผ่ามังกรแมงป่องเบื่อจะมีชีวิตอยู่แล้วสินะ
ก็แค่สัตว์อสูรที่ร่างกายมีสายเลือดมังกรบรรพกาลไทซีไหลเวียนอยู่คิดว่าตัวเองเป็นมังกรบรรพกาลไทซีจริงๆแล้วหรือไงจุ๊บเฮ้ย
สายเลือดของมังกรของข้าจะให้เจ้ามาเหยียดหยามไม่ได้ เมื่อพวกเจ้าลนหาที่ตายข้าจะสงเคราะห์ให้พวกเจ้าเอง พวกมดปลวก
มดปลวก หากข้าไม่สูญสิ้นร่างกายในสายตาข้าเจ้าก็เป็นแค่มดปลวก วันนี้สายเลือดนี้ข้าเอาแน่แล้ว
สัตว์อสูรพวกนี้ถูกมังกรแมงป่องพิษสวรรค์ควบคุม แทบไม่กลัวอะไรเลย เป็นแบบนี้ต่อไปไม่รู้ต้องสิ้นเปลืองไปถึงเมื่อไหร่
หัดปีศาจก่อนพิษ
สมควรตาย กล้ามาหักเขามังกรของข้า จงตายแน่แล้ว
นี่คือวิชาอะไรหรือเขาจะดูดซับพลังพวกสัตว์อสูรพิษ
มังกรแมงป่องกลืนสวรรค์
ข้าจะขยี้ พวกเจ้าให้แหลก
คู่ต่อสู้เจ้าคือพวกเรา
ผู้อาวุโสเทียนหัวช่วยควบคุมให้ข้าสักครู่ข้าจะคิดหาวิธี
เช่นนั้นต้องให้เวลาข้าหน่อยละ
ได้ครับ
เฮ้ย ไป ลงมือได้
เข้าใจแล้ว
อย่าหวังว่าจะขังข้าได้
เซียวเหยียนรีบสู้รีบจบ
วันนี้พวกเจ้าล้วนต้องตาย
ผู้อาวุโสเทียนหัว
หลายปีมานี้ เป็นครั้งแรกที่ข้า ได้บาดเจ็บสาหัสเช่นนี้ ไม่ทำให้พวกเจ้ากลายเป็นเถ้าถ่าน ยากจะกำจัดความแค้นในใจข้าไปได้
พี่ใหญ่ของพวกเราไม่ใช่จะหาเรื่องได้ง่ายๆย่า
แย่แล้วเจ้าหมอนี่จะสู้ตายแล้ว
ไปเถอะพระพิโรธเริ่มปทุม
ฮะพี่ใหญ่
พวกเจ้าจะไปเอง หรืออยากจะสู้ต่อ
เฮ้ย
โอ้ย จบสิ้นสักที ทำเอาตาเท่าอย่างข้าเหนื่อยหอบเลย เฮ้ย
พวกเรารีบไปจากที่นี่เถอะ ข้ากังวลว่าการต่อสู้ที่รุนแรงเมื่อครู่ อาจจะล่อทหารไล่ล่าของหุบเขาธารน้ำแข็งมาอีก
อืมเข้าใจแล้ว พวกเราไป
อืม
ตามที่ซินหลานบอกก่อนหน้านี้ ครั้งนี้หุบเขาธารน้ำแข็งส่งผู้แกร่งกล้าปรมาจารย์ยุทธขั้นสูงสุดมาดังนั้นก่อนพวกเขาจะหาพวกเราเจอต้องจัดการร่างของผู้อาวุโสเทียนหัวและกายพิษมหาภัยของเสี่ยวอีเซียนให้เสร็จสิ้นก่อน ไม่งั้น เกรงว่าสถานการณ์จะเลวร้าย
อ่า
หลอมร่างให้ผู้อาวุโสเทียนหัวก่อนเถอะ
อ่าฮะ
หลังจากมีกายเนื้อถึงจะไม่อาจฟื้นคืนพลังขั้นสูงสุดได้ในเวลาอันสั้นแต่เลือดระดับเซียนยุทธน่าจะไม่ยากมีเพียงเช่นนี้ถึงจะมีโอกาสคลี่คลายวิกฤตครั้งนี้ได้
เสี่ยวอีเซียนแยกแยะได้มีเหตุผลแก้ปัญหาของผู้อาวุโสเทียนหัวก่อนก็แล้วกัน
ฮะ นี่ เป็นความจริงเหรอ
แน่นอน จะวางใจ ข้าต้องช่วยเจ้าควบคุมกายพิษมหาภัยให้ได้
ข้า ในที่สุดข้าก็มีกายเนื้อแล้ว
ผู้อาวุโสเทียนหัว
ขอบคุณท่านทั้งสองมาก เจ้าหนูบุญคุณนี้ข้าจะจดจำไว้จนขึ้นใจ
ท่านช่วยข้ารอดพ้นอันตรายมาหลายครั้ง เซียนเหยียนหากไม่ทำสุดความสามารถจะกลายเป็นคนไร้คุณธรรม
อิจฉาอาจารย์ของเจ้านะ มีลูกศิษย์ยอดเยี่ยมได้เช่นนี้
ไม่ควรรีรอ ข้าจะปรุงโอสถวิญญาณหยินหยางให้กับท่าน ช่วงเวลานี้ลำบากพวกเจ้าช่วยคุ้มกันให้ข้าด้วย
อืม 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 หาเป็นดาวเป็นเดือน อืม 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 เออ อืม
นี่นี่คือสายฟ้าโอสถ ที่เซียวเหยียนไร้กาจยิ่งนักโอสถระดับเจ็ดปรุงออกมาได้อย่างเร็ว
หวังว่าทหารไล่ล่าของหุบเขาน้ำแข็งจะไม่สังเกตเห็นเร็วเกินไป
หากหุ่นมารดินผ่านการหล่อหลอมจากสายฟ้าโอสถอีกครั้งจะบรรลุถึงขั้นไหน แต่ตอนนี้เวลาคับขัน
อืม
ไม่รู้ว่าจะทันเวลาไหม
อะไรอีกอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น เหตุใดสายฟ้าโอสถถึงสลายไปเอง
อืม น่าจะเป็นเพราะไอพิษของช่องเขาลั่วเสินเข้มข้นมากเกินไปบดบังควันโอสถไว้สายฟ้าโอสถเลยหาเป้าหมายไม่เจอ
คงต้องอธิบายแบบนี้แล้ว แต่สถานการณ์พวกเราตอนนี้ ก็ไม่นับว่าเป็นเรื่องไม่ดี
โอสถวิญญาณหยินหยาง อัศจรรย์ยิ่งนัก
ผู้อาวุโสเทียนหัว
อืม
อีกเดี๋ยวพอข้าบอกท่านก็กลืนโอสถและเข้าสู่ร่างกายเนื้อทันที
อืม
สำหรับกายเนื้อนั้น ใช้สิ่งนี้แล้วกัน
อืม เงื่อนไขสอดคล้องหมดแล้ว แต่หน้าตาแบบนี้ดูจะไม่ใช่คนดีอะไร
เออ
อืม
เวลาคับขันท่านถูถ่ายไปก่อนเถอะ
อืม อืม
ผู้อาวุโสเทียนหัวใช้พลังวิญญาณ
สายฟ้าโอสถสลายไปเร็วยิ่งนัก
คนพวกนี้มีบางอย่างที่แปลกพิสดาร
มีผู้อาวุโสเทียนเสออยู่ที่นี่ต่อให้แปลกแค่ไหนก็หนีไม่รอด
อืม
夏夜的萤火安静闪烁，乘着风仰望那触手可及的星河。久违的他们围坐月色，在巴黎经过望天酸苦涩都诉说。想象以后，日升月落，不再漂泊，心跳是热热的，温暖美好，眼神交错，如星坠落，时光时光无可。不停的追逐平凡的，唯有心安处最渴望的。嗯，我会到你在未来，至暗的时刻，你陪着我。嗯，飞呀，飞到梦境里，寻你呼唤的声音。飞呀，飞向说过去无畏，坚定的前行。倾尽了所有，拥抱着梦。
ตัวอย่างตอนต่อไป